เออมึงดูมันจ่ายนะคอยดูนะมึงคอยดูฟรีไอ้กระโดดแล้วมันจ่ายนะมึงคอยดูนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ sirjoke นะเพื่อนๆนะและวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Fortune Ox นะเพื่อนนะวัวแห่งโชคลาภนั้นเพื่อน วัวโดดวัวโดด ตารางการจ่ายนะเพื่อนๆนะ สัญลักษณ์แรกจะเป็นสัญลักษณ์ Y นะเป็นตัวแพงที่สุดนะไล่ลงมาจะเป็นตัวถังทองนะตัวนี้นะก็เป็นตัวเหรียญถุงเป็นถุงเหรียญตรงนี้นะ ตามรูปเลย รายการจ่าย10ลายนะเพื่อนนะเกมนี้นะ เอาวันนี้ทุนมาที่ 5,900 นะเพื่อนนะ เริ่มสักเบ็ด40 บาทแล้วกันนะ มา โอ้โหเฮียไม้แรก โอ้ ไอสัตว์ไม้แรกมา 1,200 โอ้โหมาไงเนี่ย ขาดตัวเดียวนะ แม่งเอ้ย ว่าแต่มันไม่คูณ10นี่ใช่ป่ะ มันต้องเป็นตัวที่เหมือนกันใช่ป่ะ
Okay.
ทรงกูเปิดมาดีเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ย ไอ้เหี้ยดีอยู่รอบเดียวนะ ดีรอบแรกรอบเดียวเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ยไม่มีถังทองแถว3นะเมื่อกี้นะ บรรทัด บรรทัดบรรทัด บรรทัดส้ม เฮียจ่ายกูอยู่ไม้รอบเดียวเมื่อกี้รอบแรกอะ เริ่มให้อะไรก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้นะ ยงฉีช่วงเชียงดิ ค้างไปขึ้นว่าจะโดด เฮียกำไรกูหายหมดแล้วเมื่อกี้ที่ได้มาเนี่ย โอ้โหมาคูณ10กูลุ้นคูณ10กูลุ้นบรรทัด อย่างเฮีย โอ้โห โอ้ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ กูเริ่มโดนเอาคืนแล้วนะ โอ้โหได้ถังทองได้ถังทองได้ถังทองโอเค480โดดเถอะโดดเถอะ โอ้ โอ้โห ขาด2อันเองนะอ่างเปานะ ถ้างั้นคูณ10ไปเลยนะ โอ้ยโดดไหมโดดเปล่าโอ้โห โอ้ มาเดี๋ยวส้มกับบรรทัดเนี่ยนะ เอา เออ ถังทอง400นะ โอ้โห เอาแล้วไหลยาวแล้วกู เอาแล้วยาวแล้วกู กดสุดกดสุด เฮ้ย โดดยากโดดเย็นนะ โดดยัง ฉี่ชวงเฉียง โอ้ โหบรรทัดอีกแล้วบรรทัดอีกแล้ว ผ่านไป เนี่ยเอา อั่งเปามา โอ้โห โอ้โหเฮียอย่างเฮีย โอ้ดีนะที่รอด มันไม่คูณ10ไงเนี่ยเนี่ยกูเอา อันนี้เอา ให้กูอันเดียวด้วย ให้กูแถวเดียวด้วย โอ้โหเฮียจริง เฮียจริง โอ้โห โอ้ กูโดนไปประมาณ 2,000 แล้วเนี่ย โอ้ โดดมาแม่งก็ ไม่คูณ10ให้ด้วยที่สำคัญเมื่อกี้ให้กูแถวเดียวแบบเนี้ย200เนี่ย โอ้โห ไม่มีแถว3นะถังทองนะ โอ้โห เออโดดเถอะ โอ้ โอ้เอา เออ คูณ10ไปเอาอะไรก็ได้กูไม่เลือกแล้วมา โอ้โห เออเอาเต็มหน้าทีไป โอ้โห อันเดียวก็ให้ไม่ได้นะ โอ้โห โอ้ เออเอาโดดโดดเออโดดแล้ว คูณ10สักทีมา คูณ10สักทีมาอะไรก็ได้มา เออส้มก็เอามา เออมาคูณ10เธอมา โอ้โหเกือบให้กวนเดียวอีกแล้ว เออเอา ยังดี1,200ไอ้เหี้ยดีกว่าแม่งจ่ายไม่คูณ10นะ เออ โอ้ เออสวย เอาโดดไหม มันค้างไปพักหนึ่งอะกูก็ไม่รู้ว่ามึงจะกระโดดหรือไม่กระโดดไง อ๋อโอเคโอเคโอเค กูเริ่มกลับมาอยู่นะ ริ้วริ้ว W ผิดแล้วกูว่า โอ้โหเฮีย โอ้ โอ้โหโอ้โหเฮีย แถวสามมาตัวเดียวนะ โอ้ทำไมอีกตัวหนึ่งนะมึงน่ะ เออ โอ้โห เออ60โอ้ย เทอร์โบดิมา เออเจอสูตรเทอร์โบศาสตร์ติดโดดเออ โหมาแบบนี้อีกแล้ว เออผ่านไป เออมาส้มกูเอามาเหอะ โอ้โหมาแบบนี้อีกแล้ว เออไม่เอา เออเอาอ่างเปามา โอ้โหเตลิดหมด จบที่บรรทัดกูว่าแล้วไม่เต็มด้วย เฮี้ยจัด เฮี้ยจัดเลย เออสวย เออ กดเทอร์โบก็มันกว่านะเออ เออมา โอ้โห โอ้โห เอาแป๊บกูกลับมาสี่เหลือ 4,000 อีกแล้ว จากกูจะเอาทุนคืนกูโดนอีกแล้ว ยาวเลยกูทีนี้ ยาวเลยกูทีนี้ โอ้ เออโดนเถอะ จ่ายเต็มคูณ10มาเหอะไอ้เหี้ย โอ้มันทัดอีกแล้วอ่ะ โอ้ ขอแพงกว่าส้มไม่ได้เหรอวะ โอ้โหมาแบบนี้อีกแล้ว เออ เนี่ยมาจบไปกูขอเต็มหน้าเนี่ย ไอสัตว์แถวเดียว โอ้ เหี้ยจริง โดดมาแต่ละทีแม่งก็เหี้ยจริง โอ้ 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 กูเอ้า หมดแน่แม่ย้อยสัตว์ โอ้ มาไอ้เหี้ยพันสุดท้ายนะไอ้สัตว์ โอ้ย โดดแม่งโดดมันไม่จ่ายคูณ10ให้กูเลยนะ โอ้ อืม เออเอา อืมเอา เออ เออเอา เออ หลอกกู 3-4 ทีติดเลยเมื่อกี้ อืมเอา เออโดดเอา โอ้ โอ้ส้มอีกแล้ว เออให้กูเต็มดิอ่างเปาเนี่ย ไอ้ขี้ยบรรทัดสตีน โอ้ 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 อืมเอา โอ้ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยกูตอนนี้ แม่งเอ้ย โอ้เอา สัตว์ โอ้ อืม อืมเอา อืม อืมเอา เออ เออเอา ไอเฮียแตกนอก เว้ยมันต้องนาน ไอเฮียมาคูณ10แตกนอกเนี่ย มึงดูมันจ่ายนะคอยดูนะมึงคอยดูปีกไอ้กระโดดแล้วมันจ่ายนะมึงคอยดูนะ โอ้โหเอ้ยเฮียเอ้ย แค่นี้เอง โอ้พอเลิก 8,000 ไอสัตว์ โอ้โห กูจะหมดอยู่แล้วไอ้เหี้ย พอละพอละ โอ้โห เล่นมาตั้งนานแม่งโดดแทบไม่คูณ10ให้กูเลย โอ้โห ดีนะแม่งยังจ่ายกูมาเนี่ย โอ้โห พอละเพื่อนพอละ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนนะสวัสดีครับผม